เพลางานละครลงไปเพราะติดการทำช่อง YouTube จริงไหมคะ
คุณคุณอ่านให้ตรงสคริปต์ดิคุณคุณอ่านให้ตรงสคริปต์ดิ
สนใจจะเอาพวกหนูสามคนไปออกบ้างไหมคะ
เราเป็นเพื่อนกันเหรอครับเราเป็นเพื่อนกันเหรอครับ
เออ
เออ
เพลงเพลงเป็นของตัวเองมีเพลงเป็นของตัวเองด้วย
มีครับมีครับใช่ครับ
ชื่อเพลง
จักรวาลคู่ขนาน
สมมุติว่าเป็นคุณเป็นพระเอก เอ็ม วี ได้ไหมแล้วแบบพี่เจนเป็นนางเอกเงี้ย
ครับผม ที่เสือกเหรอที่เสือกเหรอที่เสือกเหรอ
เขาเล่าว่า มึงวันนี้กูตื่นเช้ามาก
ยังไง
แขกรับเชิญเราวันนี้ก็คือหล่อมากระดับดีกรีพระเอก
ใครแก
บอกเลยว่ามึงมีกำลังใจในการทำงานมากเปลี่ยนเอาพี่เขาเนี่ยแทนไหมแทนอีปอ
ได้ไหม
ได้ได้เลย
ได้อะไรไม่ได้ไม่เอา
แล้วแล้ว แล้วเป็นใครอยากรู้
ได้ๆก็คือวันนี้
เร็วๆหิวแล้ว
หิวอะไรอยากรู้ใช่ไหม
ไม่อ๋ออยากรู้แล้วอยากรู้แล้ว
อยากรู้ใช่ไหม เอากระดาษออกเลย
เออ
ต้อนรับคุณเจษฎ์พิพัฒ
เพราะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่รู้เลย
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 ไม่รู้เลยเทปนี้ต้องมีหมอนมาปิดเลยเพราะว่า
เพราะ วารีดำเนิน
สามหลักนะ ตอนนี้ยืนไม่ได้แล้วนะ
แรงมาก โอ๊ย
ต้องหมอนปิดตอนนี้เอวเหลือยี่สิบสี่แล้วนะ
แล้วผมต้อง โอ๊ยลงไปเยอะอยู่นะ
โอ้ยแรงมากแรงมาก
มือกูชอบเขาอ่ะเออเขาเล่าว่าเพลางานละครลงไปเพราะติดการทำช่อง
ว่า
YouTube จริงไหมคะ
อุ้ยคุณอ่านให้ตรงสคริปต์ดิอุ้ยคุณอ่านให้ตรงสคริปต์ดิ
ตรงปะวะเขาเล่าว่างานละครดับเพราะหันมาทำช่อง YouTube จริงไหมคะ
เออไม่ใช่คือ
เอ อ
YouTube อ่ะคือโอเคคุยกับพี่ปาผู้จัดการว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ
เราทำอย่างอื่นบ้างในช่วงที่แบบมันเลี่ยงไม่ได้ที่ละครมันจะทำคล้ายๆเดิมหรือ
อืม
อ่า
character character เหมือนเหมือนเดิมเรื่องที่มันติดกันอ่ะมันมันดันเรารู้สึกว่ามันคล้ายๆกัน
อ่า
character มันคล้ายกันเกินไป
เออและในฐานะ
ไม่ชอบอะไรจำเจใช่ไหม
ใช่ในฐานะเราเป็นนักแสดงเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะเล่นบทต่างๆที่มันต่างออกไปทั้งในแง่ของเราด้วยแล้ว
อ่า อืม
อ่า
ก็คนดูด้วย
อ๋อ นั่นเป็นที่มาถึงบทล่าสุดที่หนูทักพี่ว่าพี่เล่นเป็นคนชั่วใช่ไหมคะ
อุ๊ยไม่
ไม่ชั่ว
โอ้ย
ตอนก็ไม่มีสคริปต์เออ
มากรักไม่เท่ากับชั่วใช่แค่ไม่เลือกเฉยๆ
เออฉันชอบดูนะมันแบบ
เออชื่อเรื่องอะไรก็พูดไปสิ
รักร้าย
เออรักร้ายเออ
ยามึงโยนมาแบบเนี้ยให้กูด้วย
มันมันก็มีเหตุผลที่เราทำครับเพราะว่าเราจะพูดว่าเราเป็นดารายุคเก่าก็ไม่ใช่
พี่ไม่เกา
ไม่กล้า
เอ้ย
แค่สิบปี
อุ๊ย
แค่เข้าวงการมาตอนยุคอนาล็อกอยู่ยังไม่เป็นดิจิตอล
อ่ายังไม่
อ่าใช่
อ่า
ถึงขนาดนั้น
คือเวลาผมพูดว่าผมอยู่ตั้งแต่สมัยช่องห้าคนจะชอบแบบช็อก
ททบห้
อ่าททบ
ททบ
า
ห้า
ห้า
ละครเรื่องแรกที่เล่นถามได้ไหมจำชื่อได้ไหมคะเรื่องอะไร
เรือนเสน่หาครับ
เรือนเสน่หาตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่ยี่สิบยัง
เราอายุเท่ากันปะ
อืมอืมอืม
อ๋อค่ะ
ถ้าใครดูช่องวันอ่ะ
ค่ะ
จะเห็นว่ามีละครเขาเรียกว่าซีรีส์เรือน
มี
บึ้งอ่ะมี
มีมีเออมีบึ้งมี
อ๋อ
มีอะไรอย่างเงี้ย
บึ้งเนี่ยเออ
ที่เอาสัตว์มีพิษมากัดกันเออเออ
อ่านั่นแหละ
ของผมเป็นเรือนแรก
เออ อ๋อ
ก็
ก็จะได้เป็นพระเอกแนวนั้นบ่อย
ใช่ครับจริงๆไม่ได้เริ่มจากเป็นพระเอกด้วยครับเริ่มจากเป็นแบบตัว
อ่า นางเอก
ว่าจะบ้านะ
มันจะเป็นอยู่ล็อตหนึ่งที่มันประสบความสำเร็จเรียงๆกันนะครับ
อืม
เออ
ตั้งแต่แบบเล่และตีเป็นที่ชอนกับเอสเธอร์ดังมาก
อืมอ่าอ่า
อืม
อ่าแล้วพี่ก็อยู่ในเรื่องนั้น
อ่าอ่า
ๆใช่ผมอยู่ในเรื่องนั้นแล้วก็ต่อมาเป็นสงครามนางงาม
อืม
อืม
แล้วก็เป็นพิศวาส
ก็พี่ก็อยู่มาทุกยุคเหมือนกันเนาะ
ก็แรงอยู่นะครับ
ก็
ก็แรงอยู่นะครับ
ก็เรียกว่า
ก็แรงอยู่นะ
ก็เรียกว่าเป็นทุกเรื่องที่เป็นแบบว่า
เนี่ยคุณคุณย้ำบ่อยนะคุณเจนคุณย้ำบ่อยนะแล้วมีมีบทบาทไหนที่รู้สึกว่าอยากเล่นมากๆไหม
นั่นแหละ เราแค่ต้องการเล่นอะไรที่เราไม่เคยเล่นแค่นั้นเอง
เช่น
เช่นเนาะ
เป็นพระเป็นตุ๊ดเป็นพระเป็นตุ๊ด
โอ้ยมัน
ก็พี่ก็บอกเล่นได้ทุกอย่าง
ไม่เป็นพระเอกนี่แหละแต่ว่าเป็นพระเอกแนวไหนแนว
อ๋อ
เออ
อ๋อ
บู๊หรือแนวแบบ
อ๋ออ๋อ
แนว
ละครมันมีหลากหลายแนว
บู๊บู๊เคยยัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เธอ
บู๊เคยแล้วคือถ้าพูดถึงแบบดราม่าบู๊
บ่อยแล้ว
comedy เล่นหมดแล้วครับแต่บางทีคนเขียนเขาเขียนออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใหม่สำหรับเราเราก็เล่น
อ่า
เออแต่หลากหลายก็หลากหลากหลายก็หลายมิตินะ
เนิร์ดเนิร์ด
หลากหลายใหม่ใหม่
แซบนะมึง
อ่า
อืม
มาก
อ่ะแล้วยังไงทำไมถึงอ่ามาทำ YouTube
พอเราได้ทำเรารู้สึกว่ามันเป็นช่องทางเดียวของสำหรับนักแสดงรุ่นเรา
อ่า
ที่อยู่มาตั้งแต่แบบไม่มีช่องทาง YouTube ออกมา
อืมอืม
อืม
ไม่มีไม่มีแบบ
อืมอืม
TikTok ไม่มี Instagram ออกมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราแทบไม่ได้เป็นตัวเองเลยครับในสายอาชีพเราที่เรา
อ่า
เออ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 
เริ่มมาแบบนั้นอ่ะ
เราไปสวมบทนู้นบทนั้นบทนี้
เออเออเข้าใจเออเออ
ใช่แล้วแม้แต่สัมภาษณ์บางทีในตอนนั้นมันก็ sensitive กว่าตอนนี้เราไม่สามารถพูดแบบเหมือนเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยพอเราทำเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรก็ได้เลยพูดเหมือนคุยกับเพื่อนพูดคำอะไรก็ตามสบาย
อ่าอ่าอ่า อืม อาทิเช่น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อ่า
แล้วหันไปถูกทางด้วย
ก็ก็
ผู้ชายเขามองหน้าฉัน
แล้วก็จะพูดตะโกนว่า
ไอ้เหี้ย
ไม่หรอกแต่ YouTube มันมันพูดได้หมดนะ
อ่
ค่ะ
อืมแล้วก็เป็นตัวเอง
า อาทิเช่น
ไอ
โอเคมากไหมกับ YouTube เรารู้สึกว่ามัน fulfill เราเต็มที่เลยไหม
ถ้าเกิดแขกที่มาเป็นเพื่อนสนิทเราเรารู้สึกว่า
อืม
อ่า
เหมือนไม่ได้มาทำงานอะเรารู้สึก
เหมือนมาเจอ
เหมือนมาเจอ
ว่าเหมือน
เพื่อน
เพื่อน
เออเหมือนเรามาเจอเพื่อนเฉย
มาคุยกัน
สนใจจะเอาพวกหนูสามคนไปออกบ้างไหมคะ
ๆอ๋อเราเป็นเพื่อนกันเหรอครับอ๋อเราเป็นเพื่อนกันเหรอครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ขอน้ำเหลืองหน่อย
ช็อต feel ช็อต
เราสามคนอะใช่แต่เขาอะยัง เขาไม่รับเราเป็นเพื่อนการได้แสดงละครนั้นก็ทำให้ได้มาถึงการเจอดาราหญิงท่านหนึ่งชื่ออักษรย่อวอแหวนสองตัว
ยังไง อืม ใช่ ก็คือ
อ้าววอลแวนสองตัว
อะ อักษรย่อ เออสองตัว
วอวอ
แวววาว
เขาเล่าว่าบอกว่า
เออ ว่า
ตอนแรกอะที่คบกันอะ
อืม
อืม
เออโปรโมทจริงไหมครับ
ไม่จริงไม่จริง
อ๋อเป็นจริงเหรอ
เพราะว่าข่าวอ่ะมันออกไปหลังจากที่ละครมัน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 แถลงไปแล้ว
มันกำลัง on
อ่
เออเออ
ว่าเราเล่นด้วยกันอะไร
า
เออเออเออ
เงี้ยครับแล้วจริงๆแล้วอ่ะเราคุยกันก่อนหน้านั้นแล้ว
อ่
เออ
ปิ๊งกันก่อนหน้านั้นแ
า
เออแล้วก็บังเอิญมาได้เล่นละครเรื่องเดียวกันต่อจากที่คุยกันแบบไปไปประมาณเดือนสองเดือนเอง
ล้ว
แล้วก็อยู่ช่องเดียวกันอีกมันก็เลยดูว่าลงล็อกโปรโมท
เออ อะไรอย่างงั้น
เออเขาก็เลยคิดว่าแบบเออโปรโมทหรือเปล่าหรือว่าแบบเออชอบกันเพราะเล่นละครด้วยกันหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่
เจอกันมาก่อนหน้านั้นมีการแบบแลกไลน์กันมาก่อนหน้านั้น
เจอกันมาก่อน แลก
แต่ก่อนเป็นบีบี
อืม
แลกไลน์
เฮ้ย
แลกลายแลกลาย
แลกไลน์
อ๋อไม่เออ
แลกไลน์ใช่
มึงบีบีก็เก่าไป
เขาเล่าว่า
เขาเล่าว่า
อืม
อ่ะ
ตอนช่วงที่แบบว่าโหก่อนหันมาทำ YouTube อะไรเงี้ย
ค่ะ
เริ่มเข้าสายมูเพราะแบบโอ้อยากได้งานจริงหรือเปล่า
เออ
ก็จริงนะ อันนี้ยอมรับเลย เพราะเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราเชื่อแล้วรู้สึกว่ามีจริง
จริงเหรอ
แล้วพี่คิดว่ามูละปังเลยใช่ไหมในเคสพี่อะ
เรารู้สึกว่ามีผลเยอะครับ
เอางี้ปะ
ใคร
บอกได้ไหมคะ
ใครเป็นคนพาเข้าสู่สายมู
เอาคุณหันซ้ายไปทางนู้นเลยครับ
ใช่
อ๋อนี่เหรอ
อ๋อจริงเห
พี่
โอเค
รอ
ปาล์มเขาเขากับพี่มดดำ
อ๋
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
อ
ใช่
ไปกับพี่
คัชพา
ใช่ใช่
มดดำเหรอ
พาไปม
ไปกับูพี่มดดำของผมจะเป็นพระพิฆเนศเยอะ
โอมสิคเนสายันนมหา
นั่นล่ะ
เนอะอันนี้คือโชว์ skill หรืออะไรครับ
นี่
เราไม่น่าถามนะถ้าเรา
โอเค
เราต้องรู้เรื่อง
ต้องได้ขนาดนั้น
คืออะไรครับ
ก็ให้เขาก็ให้เขาพูดนั่งสิ
ผู้ชายแบบบอกว่าผมไม่ได้โอมสีตั้งแต่มูมาเนี่ยคิดว่าอันไหนที่เราสัมผัสได้มากที่สุดคือเรารู้สึกว่าเอ้ยเราพูดกับเขาเราสื่อสารกับเขาแล้วแบบอันเนี้ย
เออจริงว่ะ
อืม
สัมผัสได้ว่ะอย่างเงี้ย
เราไปที่ไหนเรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้หมดจริงๆ
อืม
แล้วตรงนี้สัมผัสได้ไหมคะ
แต่ว่า ตรงนี้สัมผัสได้ครับได้
โอ้ย
ตรงนี้สัมผัสได้ครับได้
โอ้ย
君の虜になってし。
โอมสีขนาดนี้
อย่า
มึงเดาไม่ได้แต่เราไม่ได้มู
เราว่าพระพิฆเนศนี่แหละที่เรารู้สึกว่าว่าว่า
อืม
ว่าเราเห็นเราเราเจอที่สุดแล้วอะไรเงี้ยครับ
คือหมายถึงว่าเราขอไปแล้วมันได้
ด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าท่านแบบอยู่กับเราด้วยคือที่บ้านก็มีเขาเขาเรียกว่าเออองค์ท่านมามาไว้ที่บ้านอยู่องค์หนึ่งแล้วก็รู้สึกได้ตลอด
องค์ท่าน อืม
ครับ
ให้ยกสักสามที่ที่เราว่าอันนี้แหละต้องไปขอบนบานหรือว่าไปแบบขอพรอย่าง
ต้อง
ทีมงานจดค่ะ
เงี้ย สามที่ขอสามที่
วัดวัดตรงบ้านผมอะที่ที่พี่ปะพาไปอะวัดวิษณุ
วัดที่ อ๋อ
วัด
วิษณุ
วัดวิษณุ
วิษณุ
จดไว้นะคะ
วัดวิษณุอาทิตย์แรกละ
อ่ะที่แรกวัดวิษณุ
ที่สองก็ก็ก็น่าจะถ้ำนาคานะครับ
เอออันนี้ต้อง
อ๋
ถ้ำนาคายัง
ถ้ำ
อ
ไม่เคยไปเลยอ่ะ
นาคาขึ้นถ้ำแล้วก็ไปไหว้ตรงศาลแล้วก็นั่งเรือไปตรงเกาะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เรารู้สึกว่าเกาะนั้นอะมีอะไรจริงๆแล้วเรารู้สึกจริงๆครับ
อื
ใช่
มเราต้องไปมูอีกสักรอบ
อ่ะวัดวิษณุถ้ำนาคา
และ
และ
เป็นเป็นเขาเหมือนถ้ำนาคาอย่างเงี้ยแหละครับแต่ว่าแต่ว่าทาง
อ่าแต่เราต้องปีนปีนเขาขึ้นไป
ทางยังไม่ได้ดีเท่า
อ่า
ชื่อชื่ออะไรครับพี่
ทางโหดมากมีเป็นเหมือนน้ำตาพญานาค
อ่านี่เป็นบ่อน้ำเหรอ
แล้วมันขึ้นไปมันมีจุดหนึ่งจริงๆที่เป็นแบบเหมือนตาอย่างเงี้ย
อ่า
จู่ๆก็เป็นแอ่งแอ่งเป็นตาอย่างเงี้ยอยู่สองอยู่สองอัน
อืม อืม
แค่นั้นเองอ่ะเออแล้วเป็นน้ำแบบน้ำเย็นมากเป็นน้ำมาจากแบบ
อุ้ย
แล้วคือเราว่ายน้ำนั่นเฉยๆใช่ไหมหรือ
เราไม่ได้ว่ายน้ำลงไปเราไม่ได้ว่ายน้ำลงไปครับ
ไปเดี๋ยวไว้ไว้
หมายถึง ก็นี่ไงพี่พี่เล่นมุกกับมึง
เขามีกระบวยให้ครับตักมาล้างหน้าตัก
อ๋อตักกิน อ๋อโอเค
กินก็ได้กินก็ได้เพราะน้ำสะอาดมาก
มีคนมีพี่พี่กินไหม
อืม
กินรู้สึกไม่เสียดายเลยที่ขึ้นไปรู้สึกแบบไม่ได้เหนื่อยเปล่า
แล้วเวลามูเนี่ยอันนี้อยากรู้นะอันนี้เราเนื่องจากเขาเป็นแบบสายมูจริงอะต้องบนหรือว่าต้องแบบบอกระบุไปเลยหรืออะไรยังไงอะ
สายมู ต้องเอาอะไรอย่างเช่นอย่างผมอะเคยเคยไปบอกว่าเออขออย่างงี้ปุ๊บเอาไข่เอาอะไรมาแบบสองร้อยใบหรืออะไรเงี้ย
ครับ ครับครับ
มันจะเป็นไหมไอ้อย่างนั้นอะ
เออ
แล้วแต่ที่มั้งถ้าที่ไหนบอกให้ทำก็ก็ก็ควรทำใช่ครับอืม
อืมอืม ก็ทำ เช่นระบุไปเลยว่าจะเอาอะไรมาให้อะไร
ใช่
อย่างเช่นฉันไปไหว้พระขอผัวที่ต่างประเทศเขาให้บอกชื่อนามสกุลเอ้ยไม่เขาให้บอกรูปรูปพรรณสันฐานเลยนะว่าอยากได้แบบยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะอย่างพี่เวลาไปมูพี่ก็คือขอเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าอ่า ใช่ครับใช่ครับ
แล้วต้องละเอียดขนาดไหนใน scope ของการของาน
เราจะเอาสั้นๆ
เช่น
ถ้าขอเงินก็บอกจำนวนไปเลยขอเท่าไหร่
อ่าเนี่ยเห็นไหม
เอาก็ชัดอยู่นะ
จริงๆมีคนบอก
ใช่
กู
บอกจำนวน
เหมือนกันว่า
จะเอาสิบล้าน
เลยเหรอ
ว่าเวลาขอว่า
อ่ะ
เลย
ขอให้ได้แบบสิบล้านภายในเดือนธันวาอย่างเงี้ย
ขอให้ได้งานพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
แบบมาอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบบอกไปเลย
ใช่ใช่ใช่
เออ
ระบุ
ผมไปถ้ำนาคาสองครั้งเพ ราะว่าอีกครั้งอ่ะผมผมกลับไปเพราะว่าผมรู้สึกว่าครั้งแรกผมขอเยอะไปครั้งที่แล้วเยอะไปหน่อยนะครับ
แล้วได้เลยเหรอ
เฮ้ย
อ่ามันกว้าง
อ๋อ
กลับไปกลับไปเปลี่ยน
ไปเหรอ
อ๋อไปตีให้แคบ
เอ้ยได้ด้วยเหรอขอเยอะแล้วกลับไปเปลี่ยน
ตีให้แคบลงใครจะขอก็คือขอแต่พอดี
ขอตรงๆขอตรงๆเลย
อ่า พี่วิวมูด้วยไหม
ด้วยครับไม่ได้ไปด้วยกันครับเขาก็มีแบบทางทาง
เขาจะมีศาสตร์ของเข
ทางของเขา
ของเขาใช่เขาเขาเขาก็จะสวดมนต์ทุกวันปัจจุบันก็ยังสวดทุกวันใช่
าเออ
อืม
เขาเล่าว่า เขาเล่าว่าอย่างนี้ก่อนแล้วกัน
อ่ะ
เขาเล่าว่า
ถ้าเตะบอลมาตั้งแต่มไหมมัธยม
ปครับปสี่
ปอ
ปสี่
เป็นนักบอลโรงเรียนนะปสี่
คือเป็น feel แบบเล่นจริงจังเลย
อุ้ยขิง
จริงจังเลยครับ
หน้าตาหล่อๆอย่างนี้เตะบอลแต่เด็กนี่คนกรี๊ดเต็มสนามเลยสิ
เออ
โรงเรียนมีแต่ชายล้วนนะโรงเรียนมีแต่ชายล้วนนะ
ก็
เอา
กระเทยก็กรี๊ดได้นี่ไง
พี่เจดอยู่อยู่โรงเรียนอะไรนะ
กรุงเทพคริสเตียนนะครับ
อ่า
อ่าเพื่อนเพื่อนพี่เจดนี่คือจะอยู่ตั้งแต่มจนถึงไอ้ป
ป เลย
จนถึงนู่นเลยใช่ไหม
ปหนึ่งถึงมหกครับสิบสองปี
โอ
ก็คือต้องสนิทกันมากอ่ะ
คือ้มันเป็นเป็นกลุ่มเพื่อนที่แบบอยู่จนตายอ่ะผมว่ากลุ่มเนี้ยอืม
อ๋อ
อืม
แก๊งเพื่อนพี่เจตมีใครเป็นดาราเป็นคนดังไหมคะตอนนี้
อ่ามีอะตอมชนะกันครับ
อ่า
อ่านักร้องนักร้อง
เอ่อรุ่นพี่รุ่นน้องก็มีเยอะครับอย่างรุ่นพี่ที่ติดติดกันอะไรเงี้ยก็มีเพชรที่เล่นไดรี่ตูซี่ครับ
อืม
อ่าเพชร
เลยขึ้นไปอีกก็มีแบบชินชินวุฒิมี
อืมพี่ชิน
อ่า
สนยุค
อ๋อ
อ๋อถ้าพูดถึงเรื่องเตะบอล
ครับ
เออ
ก็ต้องรู้สึกชื่นชอบ การซื้อรองเท้าสตั๊ด
ใช่
นะ
ถูกว่า
ช่วงนี้เป็นบ้าเป็นบ้า
อ๋อ
หมดเงินไปกับการซื้อสตั๊ด
เออผมรู้สึกว่ามันมันไม่จำเป็นอ่ะ
พี่ก็รู้นี่
เอ้ยอ้าว
ใช่พี่ก็รู้
อุ้ย
มันคู่ละหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นหนึ่ง
มันมีแพงกว่านั้นอีกไหม
ไม่มีไม่มีแต่คู่ละหมื่นกว่าบาทแต่ว่าซื้อสิบคู่ก็เป็นแสนเหมือนกัน
เออโอ้โห
ไม่แล้วได้ใช้ทุกคู่ไหมหรือว่าซื้อมาเก็บ
อ๋อ
ซื้อซื้อมาสิบเลยเหรอ
ใช่คือมันไม่มีเหตุผลในการที่คุณจะซื้อรองเท้าเตะบอลมาหลายๆคู่
เออ
และใช้ครบไหม
อ่า
ไม่ครบบางคู่ก็ตั้งไว้งั้น
เก็บไว้วางไว้
ใช่
สะสมหรือเปล่า
สัก
ด่ากูแล้วนะ ด่ากูนะอ๋อ
สะสม
น่าเนี่ย
สะส ม
ก็เพิ่งรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองสะสมนี่หว่า
อ่า
อ๋อ
ใช่เพิ่งรู้สึกได้ว่าเอ้ยทำไมมันเยอะจังวะอะไรเงี้ย
เธอแล้วฉันอยากรู้อุ้ยพี่แล้วคือตอนรองเท้าสตั๊ดแต่ละคู่ถามจริงใส่แล้วให้ผลลัพธ์การเตะออกมาที่แตกต่างกันบ้างปะ
เอ้ยต่าง
ถ้าเราเก่งอ่ะมันก็ไม่ต่างถ้าเราเก่งอ่ะมันก็ไม่ต่างหรอก
นี่จำเขาด่ามึงค่ะเขา
เออ
ไอ้เหี้ยล่าสุดชวนใครไปเตะรู้ป่ะ
ด่า
ใคร
มาม่วงกับลอเรน
อ่
ใช่
อ๋
าเพื่อนหนู
เตะบอลครับ
อเออเพื่อน
เองเพื่อนหนูเอง
เพราะฉะนั้นพวกคุณสองคน
หนูเพื่อนหนู
สามารถ
สามารถ
ได้
พี่หนูใส่ชุดบอลแล้วหนูเอ็กมากเลยนะ
ไปเตะ
เออ
เตือนไว้ก่อนเออ
Extreme
เอ็กซ์ แอล
อ่ะแล้วเห็นว่าในช่องมีการ cover เพลง
มีครับ
เออใช่ผมเห็นเขาแบบ cover เพลงตีกลองด้วยนะ
ตีกลองเล่นกีตาร์ได้
อ๋อเป็นนักดนตรีด้วยเหรอ
ด้วยครับ
คนเลยมันจะครบเครื่องขนาดนั้นวะ มึงกูอ่านตามสคริปต์
มึง มึงกูประกอบอาชีพนักร้องมึงตีกลองกูเลย
เออใช่ คุณส่งให้เขาสิเขาเป็นนัก
พี่เขาเป็นนัก
นี่
ร้อง
ร้อง
ร้องร้องผับกลางคืนทุกวันเลยนะร้องร้าน
อ๋อ
ทำงี้ได้ปะมีเพลงอะไรที่สองคนรู้จักพร้อมกันแล้วร้องคนละท่อนอวดกันหน่อยได้ปะ
ทรงร้านเสือ แหม
เออเพิ่งจะส่งเพิ่งจะส่ง
เพื่อนเป็นนักร้องพูดก็ไม่เคยนี่พูดโอ้ยเล่นร้องเพลงด้วยล่ะ
อีเบน ฟังจะเทยร้องเพลงก็ทำหน้าอย่างเงี้ย แต่พอผู้ชายร้องเพลงปั๊บ
เออเออ
ตอบคุณ
เธอเป็นยังไงฉันอยากรู้
อ่ะ
เพราะฉันดูเธอไม่ออก
อ่ะฮะ
และยังคงไม่เข้าใจ
โย่บางทีเธอเป็นฉัน
อ๋อสิบวิแล้วสิบวิแล้วสิบวิแล้ว
อะไร เออ
ทุกวันนี้เวลาฉันเป็นนักร้องอะเวลาฉันไปโปรโมทเพลงตัวเองหรืออะไรออกรายการทีวีอาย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 
ทำไมอ่ะ
ไอทำไมอ่ะ
หนูรู้แล้วว่าหนูจะเจอพี่ไหนหนูน่าจะเจอพี่อยู่กับพี่มดดำ
เออ
ตอนหนูไปออกรายการแฉหลังการบินไทยหนูบ้านอยู่แถวนั้นพี่ไปบ่อยใช่ไหมอ่า
อ่าทำไมถึงอายทำไมถึงอายอ่ะ
เราเยี่ยไงคะ
แล้วมึงจะให้กูมากินมึงหน้าเวที
เออ
เออ
เพลงเพลงเป็นของตัวเองมีเพลงเป็นของตัวเองด้วย
ครับมีครับใช่ครับ
ชื่อเพลง
จักรวาลคู่ขนาน เพราะฉันก็รู้ดีมันไม่มีทางเป็นแบบนั้น
ยังไงยังไง
ไม่ไม่ไม่อยากดูอยากดูอยากดูไม่ไม่ไม่เคยดู
ซึ้งมากเลยค่ะ
เอ็ม วี เอ็ม วี เป็นยังไง เอ็ม วี
โอ้ เอ็ม วี จะซับซ้อนมากเป็นเรื่อง multiverse อย่างที่
จริงเหรอ
แต่งเองไหมครับเพลงนี้
อ๋อ
พี่โอมค็อกเทลแต่งครับ
อ๋
จริงเหรอ
อ
อ๋อ
สมมุติว่าเป็นคุณเป็นพระเอก เอ็ม วี ได้ไหมแล้วแบบพี่เจนเป็นนางเอกเนี้ยขอสัก
ครับผม
มึงมองข้ามกูไปได้ยังไง
ตายห่ากูตกเก้าอี้แล้ว
ลืมบอกไปว่าเขากระทืบนางเอกลืมบอกไปว่าเขากระทืบนางเอก
ขอบิวหน่อย ขอบิวหน่อย จอละล้อรับบทรักร้าย
เออในเดียวเขาเป็นบท
เพราะฉันก็รู้ดีมันไม่มีทางเป็นแบบ พี่เสือกเหรอพี่เสือกเหรอพี่เสือกเหรอ
ช็อต feel รู้ไหมเขากระซิบอะไรได้ยินไหม
อะไรนะ
เขาได้ยินไหม
มือกูมีไมค์อยู่ตรงนี้แล้วไม่
เอา
พี่สวยมากไม่ใช่เหรอสรุปเขาเล่า
อ่านเลย
เดี๋ยวเขาเล่าว่าอะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
ว่าเลย
ไม่รู้ไม่รู้เลย
พี่เสือกนะ
แล้ว
สงสารโปรดิวเซอร์เขียนอะไรก็ไม่รู้ลบเขียนลบ
เขียนแล้วก็ลบเขียนแล้วก็ลบเขียนแล้วก็ลบเออ
ไม่ได้อ่านโปรดิวเซอร์เขียนเลย
เออกลับเข้าเรื่องเพลงพี่ลงทุนกับเพลงนี้ไปเยอะขนาดไหนแล้วได้ผลตอบรับ
ครับ
feedback กลับมาดีไหมคะ
คุณค่าทางใจเราอะอย่างน้อยเราก็
อ๋อ
ความสุข
ใช่มันอย่างน้อยเราก็มีอันหนึ่งที่มันอยู่กับเราไปตลอดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับแล้วเราก็ชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วชอบฟังเพลงชอบแบบร้องเพลงอยู่แล้วแล้วก็ไม่เสียดายที่ได้ทำ
วันไหนถ้าไปเที่ยวเจอกันเดี๋ยวเชิญบนขึ้นบนเวทีนะครับ
ออกงั้นเขาไม่ไปเที่ยวเลยค่ะ
ได้ครับ ร้องร้านไหนครับ
ร้านเสือเราประจำเสือเอกมัย
เคยไปไหมเสือ
เสือเอกมัย
เอกมัยเวิร์กนั้นอะเวิร์ก
เออ
เวิร์กบ้านเพื่อนเวิร์กอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
คาสเซ็ตอะไรตรงนั้นอะ
เออเออ
อ๋อเคยไป
อ่าต้องเคยไปอยู่แล้ว
เคยไปเคยไป
ลองร้านเสือ
อ๋อเป็นหนุ่ม hang out ไหมคะปกติ
พอหลังจากโควิดอ่ะผมเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยผมไม่ค่อยออกจากบ้าน
เป็นคนยังไงคะแปลกใช่ไหมคะ
เออเป็นคนเหี้ยครับเออเป็นคนเหี้ยครับ
ฉันยังไม่เล่นแรงขนาดนี้เลยอะกัดตัวเองเจ็บสามสิบ
ขอบคุณที่ไม่หันมาทางนี้อีกรอบ
อ๋อ
เขาเล่าว่า
ให้พี่เจตเลือกระหว่างร้องเพลงกับแสดงชอบอันไหนมากกว่ากันเพราะอะไร
แสดงครับ
อ่า
เพราะเพราะเพราะ
เราเรารู้สึกว่ามันมันเป็นอาชีพที่เลี้ยงเราไปแล้วอะแล้วเรารู้สึก
อืม
อืม
เรารู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่มีคุณค่ามากเพราะว่ามันทำให้เราได้มีวุฒิภาวะมากขึ้นเพราะว่าเราได้รู้จักคนต่างๆออกไปในเวลาเราเล่นละครสมมติเราเล่นเป็นตัวหนึ่งเราก็รู้จักเขาแบบลึกซึ้งแล้วก็รู้จักคนในเรื่องอีก
อืม
อืม
มันก็ไม่ใช่แค่การแสดงอะครับมันกลายเป็นเหมือนทำให้เราโตขึ้นทำให้เราเรียนรู้ชีวิตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่ไม่เลือกร้องเพลงเพราะว่าจริงๆแล้วชอบเล่นดนตรีมากกว่าร้องเพลงครับ
อืม อ๋อ
หมายถึง อยากไปทัวร์คอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้มีมีมี
เคยครับเคยคิดมันมี cover ที่ผมทำในช่องผมอ่ะเป็นเพลงเส้นบางๆมั้งครับ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
แล้วผม
เห็นนะ
แล้วผมใช้เวลาอัดนานมากเพราะแม่งยากมาก
อ๋ออัดสดด้วยทั้งทั้งร้องทั้งกลองพร้อมกันเลยโอ้ยาก
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ มันแบบกองมันแยกประสาทแล้วอ่ะทั้งเท้าและมือแล้วอ่ะเราจะแยกประสาทมาปากอีกทีหนึ่งอ่ะมันแบบ
อืม อ่า อืม
เหมือนเหมือนเป็นบ้าเหมือนกัน
อืม
อ่ะแล้วกับการถ่ายละครกับการ
ถ่าย YouTube
หันมาทำ YouTube เนี่ย ชอบอันไหนมากกว่า
อันนี้เลือกยากเลยเพราะว่ามันมันมันมีความสุขคนละอย่าง
คนละ
เพราะว่าถ้าตอบว่าถ่าย YouTube เดี๋ยวก็ไม่มีคนจ้างเล่นละครใช่ไหมคะ <laughs> หนูพูดตรงไปไหมคะเออ
ถูกต้อง เราคิดเรื่องของรายได้เป็นหลักครับผมใช่ก็เห็นกันชัดๆอยู่แล้วว่าตรงกันข้ามเลยการถ่ายละครคือการเอาตัวเองไปเป็นคนอื่น
มันคนละแบบ อืม
การถ่าย YouTube คือการเป็น
อ่า
เป็นตัวเองแต่ถ้าบอกว่าชอบถ่าย
ตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
YouTube ก็ลูกค้าก็เข้าได้ใช่ไหมคะพูดได้เหมือนกันนะคะ
โอ้ยชอบถ่าย YouTube มากเลยครับถ้าลูก
เออ
ครับแต่ถ้าลูกค้าอยากถ่ายอินละครผมชอบถ่ายละครมากกว่า
อ่า
อ่าเออ
ค่ะถ้าติดต่อบทสัตว์ได้ก็ ได้นะคะ
อ๋อยังจะเอาใช่ไหมฮะ
เอาเอาสี่มือเอาได้หมดได้หมด
เอาจริงใช่ไหม
หรือถ้าใครต้องการบทเล่นของนะโอมเสีย ว่างเหมือนกันนะคะ
เอาเริ่มเล่น
คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะกับแขกรับเชิญสุดหล่อของเราคุณแจ เย้ ได้ฝากยูทง YouTube ละครละครได้เต็มที่เลยค่ะ
ได้ครับก็ฝากรักร้ายด้วยแล้วกันครับเหลืออีกเอ่อน่าจะ สองสาม ตอนสุดท้ายนะครับผมยังไงก็ถ้าใครได้ดูแล้วก็น่าจะรู้ว่าแบบละครเรื่องนี้ดีมากจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นี่
ก็เราแบบเต็มที่กันจริงๆถ้าใครไม่ดูสามารถไปดูย้อนได้นะครับทางแอป วันดี หรือว่าจะ YouTube ของช่องวันก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝาก YouTube ของผมด้วยในนั้นก็มีเพลงของผมที่ทำด้วย
อืม
เออเออเออ
YouTube ชื่อเจด First Time นะครับผมก็ใครอยากจะดูคอนเทนต์อะไรที่เราทำออกมาเป็นตัวเราเองก็ไปดูได้ใน
อืม
YouTube นะครับเจด First Time ครับ
นี
อ่า
และถ้าใครอยากเห็นพี่เจตอ่านข่าวเป็นครั้งแรกก็พิมพ์ขอเข้ามาได้ค่ะ
่
เอ
อ่า
เออได้เจอพวกเราแน่นอน
อ
เออโอเคก็ฝากรายการของเราด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเล่าว่านะครับกดไลค์ Subscribe
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะจ๊ะ
อย่ากดบล็อกนะคะ
เออห้ามจ้าเออ
ฝากไว้ด้วยครับกับรายการ
เขาเล่าว่า
เขาเล่าว่า
ตอนที่รับเรื่องนี้มันเป็นดวงมากครับเพราะว่ามันก็เชื่อมต่อมาจากช่วงที่ผมไปรับละครเยอะๆแหละแล้วเรารู้สึก
ค่ะ อ๋
อ่า
ว่าเอ่อเขาส่งมาแล้วเรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากเล่นอะไรเงี้ยครับ
อ
อืมอืมอืม
เออ
แล้วมันเราก็ปฏิเสธไปหลายเรื่องมากบางเรื่องปฏิเสธหลายครั้งด้วยซ้ำอะ
อืม
อืม
แล้วก็
มั่นเหมือนกันนะคะ
ขอโทษ
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เก็บไปนะ